สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะจะมาอธิบายนะคะเกี่ยวกับประโยชน์ของหรมนะคะ ในกรณีที่เราเนี่ยจะใช้ในการคำนวณในการแบ่งสิ่งของนะคะ ที่มีจำนวนไม่เท่ากันให้ออกเป็นส่วนๆที่เท่ากันนะ โดยไม่ปะปนกันนะคะ แล้วเป็นจำนวนที่มากที่สุดด้วยนะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายเพิ่มเติมเนาะในเรื่องของการแบ่งสิ่งของนะคะ เพราะว่ามีน้องคนนึงเนี่ยถามเข้ามาว่ายังงงๆอยู่นะคะ จะยกตัวอย่างนะคะในการจัดผลไม้นะคะ ก็คือจากโจทย์เนาะเขาบอกว่าจะมีผลไม้3ชนิดนะคะ ก็คือจะมีส้ม 24 ผล มีชมพู่ 60 ผลนะคะ แล้วก็มีมะปรางเนี่ย 90 ผลนะคะต้องการที่จะจัดผลไม้ทั้ง3ชนิดนี้นะใส่ในถาดนะคะ ให้มีผลไม้แต่ละชนิดเนี่ย เท่ากันนะคะ เท่ากันโดยไม่ปะปนกันนะ โดยนะคะเขาถามว่าจะจัดได้มากสุดถาดละกี่ผล เนาะ นะคะ ซึ่งแต่ละชนิดต้องเท่ากันนะ เราจะได้ถาดละกี่ผล และได้จำนวนทั้งหมดกี่ถาดนะคะ คือโจทย์แนวนี้เราจะใช้หรมนะคะในการช่วยในการหานะเพื่อนๆยังจำวิธีการหาหรมกันได้หรือเปล่าเอ่ย การหาหรมนะคะ ก็คือเราก็จะทำการตั้งหารแบบนี้นะคะ แล้วก็นำจำนวนตัวเลขนะคะ ที่เราต้องการหาเนี่ยเข้าไป ในช่องหารตรงนี้นะคะ ก็คือมีอะไรคะ มีส้ม 24 ผลใช่ไหม แล้วก็ใส่ไปเลย มีอะไรอีก มีชมพู่ 60 ผล ใช่ไหมคะ แล้วก็มีมะปรางนะคะ 90 ผลแบบนี้ จากนั้นทำไงต่อนะคะ ให้เราเนี่ย หาตัวเลขนะคะ ที่จะสามารถหารได้ทั้ง 24 60 แล้วก็ 90 ได้ลงตัว เลขอะไรคะที่สามารถหารได้ทั้ง 24 60 แล้วก็ 90 ถ้าคิดอะไรไม่ออกนะคะ มันลงท้ายด้วยเลขอะไรคะ มันลงท้ายด้วยเลขคู่ใช่ไหม คิดอะไรไม่ออกเราก็เอา2มาหาร 2หาร 24 ได้เท่าไหร่คะ ก็ครึ่งหนึ่งของ 24 ก็คือ 12 ถูกไหม 2หาร 60 ได้เท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งของ 60 ก็คือ 30 เนาะ 2หาร 90 ได้เท่าไหร่คะ 2หาร 90 ครึ่งของ 90 ก็คือ 45 ถูกไหม คราวนี้นะคะ 12 30 45 เนี่ย มีเลขอะไรอีกบ้างที่สามารถหารทั้ง3ได้ลงตัว มีเลขอะไรคะ เลขอะไรที่หารทั้ง3ได้ลงตัว3หารได้ไหม3เนาะ3หาร12ได้เท่าไหร่คะ3 4 12ถูกไหม3หาร30ได้เท่าไหร่คะ3ก็หาร30ก็ได้10ถูกไหมคะ3หาร45ได้เท่าไหร่คะก็ได้15เนาะ คราวนี้เราดูซิว่า40กับ15มีเลขอะไรที่สามารถหารทั้ง3ได้ลงตัวอีกไหมมีไหมคะ ไม่มีแล้วถูกไหมคะไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะหรม.ของข้อนี้คือเท่าไหร่คะเราจะเอาตัวหน้าเนี่ยมาคูณกันเนาะ ก็คือ6นั่นเองหรม.เท่ากับ6นะคะแล้ว6ตัวนี้มันจะไปเชื่อมโยงกับโจทย์ได้อย่างไรนะคะ โจทย์เขาถามว่าจะจัดได้มากสุดถาดละกี่ผลนะคะก็คือจัดได้มากสุดถาดละ6ผลนั่นเอง ถาดละ6ผลนะและจะได้กี่ถาดและจะได้กี่ถาด24ตรงนี้คือส้มถูกไหม60ตรงนี้คือชมพู่ถูกไหมคะ มะปราง ตรงนี้คือมะปรางเนาะ จะจัดส้มนะคะได้6ผลนะ มากสุด6ผล ชมพู่มากสุด6ผลมะปรางมากสุด6ผลนะคะเราจะได้กี่ถาดก็คือส้มจะได้ทั้งหมด4ถาด นะคะชมพู่ได้ทั้งหมด10ถาด มะปรางได้ทั้งหมด15ถาด เราอยากรู้ว่าได้ทั้งหมดกี่ถาดเราก็เอา4มาบวกกับ10มาบวกกับ15นะคะคำตอบออกมาก็จะอยู่ที่29ถาดนั่นเองเนาะ เป็นไงคะข้อนี้ก็คือสรุปก็คือจัดได้มากสุดถาดละ6ผลนะคะในส้ม4ชมพู่10มะปราง15รวมกันทั้งหมด29ถาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของหรม.นะที่จะใช้ในการแบ่งสิ่งของนะคะที่มีจำนวนไม่เท่ากันเนาะ ออกเป็นส่วนๆให้เท่ากันโดยไม่ปะปนกันและ เป็นจำนวนที่มากที่สุดนะคะ keyword ของหรม.ก็คือหารร่วมมากนั่นเองนะคะโอเคค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะตอบโจทย์น้องที่เข้ามาถามเรื่องการจัดผลไม้หรือการจัดสิ่งของนะคะและเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะในการหาหรม.เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย